อ่ะนะครับถ้านิสิตพร้อมแล้ววันนี้เราจะมา brief lab นะครับนะการทดลองเรื่องสเตอริโอนะเคมีลูกนะครับนะวันนี้จะเป็นการต่อโมเดลล้วนๆลูกนะครับนะเพื่อให้นะการ brief lab ของเราวันนี้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับนิสิตจะได้มีเวลานะทำการทดลองเยอะหน่อยนะครับนะวันนี้จะทำการทดลองเรื่องนะครับสเตอริโอเคมีลูกซึ่งหลักๆของเราวันนี้ก็จะนะครับใช้โมเดลล้วนๆที่นิสิตจะได้รับไปก็คือนะครับนะองค์ประกอบแบบนี้เลย ซึ่งนิสิตจะต้องนะต่อรูปร่างโมเดลแล้วดูสมมาตรนะครับของโมเลกุลลูกนะครับ เราจะไปดูกันทีละตอนเลยนะครับนะตอนที่หนึ่ง นะครับใน เอส พี สาม hybridization และสมมาตรนะของโมเลกุลลูกซึ่งนะโมเลกุลแรกที่เราจะไปดูกันก็คือโมเลกุลของนะครับมีเทนลูกนะมีเทน นะเมื่อนิสิตต่อแล้วจะพบว่าโมเลกุลมีเทนจะมีนะสมมาตรเป็นนะครับนะทรงสีหน้าลูกนะสมมาตรมากๆเลยนะครับเป็นทรงสีหน้าลูกนะไม่ว่านิสิตจะตีลังกาอย่างไรก็แล้วแต่โมเลกุลจะยังคงนะสมมาตรเหมือนเดิมมุมพันธะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาลูกมีสมมาตรอะไรบ้างที่อยู่นะครับในโมเลกุลมีเทนแบบนี้ลูกอันดับแรกเราเรียกว่าระนาบสมมาตรลูกนะครับนะระนาบสมมาตรคือนะครับระนาบที่ผ่าโมเลกุลแล้วแบ่งโมเลกุลออกเป็นสองซีกเท่าๆกันนะครับนะซ้ายกับขวามองเหมือนเป็นภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันลูกซึ่งโมเลกุลมีเทนแบบนี้มีระนาบสมมาตรทั้งหมดหกอันลูกนะครับนะระนาบสมมาตรอันที่หนึ่งนะครับจะพาแบ่งระหว่างนะครับนะ อะตอมไฮโดรเจนตัวที่หนึ่งคาร์บอนและไฮโดรเจนตัวที่สองลูกนะครับแบ่งโมเลกุลออกเป็นสองซีกลูกพานะลงบน ไฮโดรเจนตัวที่หนึ่งคาร์บอนและไฮโดรเจนตัวที่สองนะจะมีสมมาตรนะครับระนาบที่สองลูกนะครับนะ พาแบ่งระหว่างไฮโดรเจนตัวที่หนึ่งนะครับคาร์บอนและไฮโดรเจนตัวที่สามแล้วก็จะมีระนาบสมมาตรอีกอันหนึ่งนะครับนะพาแบ่งระหว่างนะไฮโดรเจนตัวที่หนึ่งคาร์บอนและไฮโดรเจนตัวที่สี่นะครับนะนะเห็นชัดๆตรงนี้คือสามระนาบสมมาตรลูกพาแบ่งไฮโดรเจนเบอร์หนึ่ง สองพาแบ่งไฮโดรเจนเบอร์นะครับหนึ่ง สามพาแบ่งไฮโดรเจนเบอร์หนึ่ง สี่นะครับที่ยังมีอีกก็คือนะระนาบสมมาตรที่พาแบ่งระหว่างนะครับไฮโดรเจนเบอร์สอง สามนะครับสอง สามครูจะจับพลิกโมเดลให้ดูลูกนะครับสอง สามก็จะทำได้แบบเดียวกันลูกนะครับดังนั้นมีสอง สามก็จะมีสอง สี่แล้วก็จะมีสาม สี่ด้วยดังนั้นจะมีระนาบสมมาตรทั้งสิ้นนะครับหกอันลูกนะพาแบ่งไฮโดรเจนเบอร์หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่แล้วก็สาม สี่ลูกมีระนาบสมมาตรทั้งสิ้นรวมหกอันลูก นอกจากนี้แล้วยังมีแกนหมุนสมมาตรอีกที่เราเรียกว่าแกนนะ ซี สาม ลูกก็คือหมุนไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาลูกนะแกน ซี สาม จะแทงทะลุจากบนลงล่างลูกนะครับนะครู นะถือแกนอยู่ก็เลยมองยากนิดนึงนะจากบนลงล่างแล้วหมุนไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศาลูกไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งจะย้ายมาอยู่ด้านขวาลูกนะครับยังเป็นรูปร่างโมเลกุลเหมือนเดิมนะครับหมุนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบองศาไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งจะย้ายไปอยู่ด้านซ้ายลูกนะครับนะหมุนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบองศาไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งจะย้ายกลับไปที่ตำแหน่งเริ่มต้นลูกเราเรียกแบบนี้ว่าการหมุนถึงสามครั้งเพื่อให้ได้ไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งเคลื่อนที่นะครับกลับไปที่เดิมแบบนี้ว่าแกน ซี สาม ลูกแน่นอนถ้ามีแกน ซี สาม ที่แทงทะลุจากบนลงล่างณ ตำแหน่งไฮโดรเจนตัวที่หนึ่งก็จะมีแกน ซี สาม ที่แทงนะครับทะลุไฮโดรเจนตัวที่สองนะตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่นะครับรวมแกน ซี สาม ทั้งสิ้นสี่แกนลูกนอกจากนี้แล้วยังมีแกน ซี สอง ด้วยนะครับแกน ซี สอง คือหมุนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลูกมองจากนะด้านบนลงสู่ด้านล่างลูกนะเป็นแกนที่แทงจากด้านบนลงสู่ด้านล่างเช่นเดียวกันลูกนะครับเราจะพบว่ามีแกน ซี สอง นะครับ อยู่ทั้งสิ้นสามอันนะครับเป็นแกนที่แทงลงไปนะครับระหว่างไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองลูกนะซึ่งมันจะเป็นแกนเดียวกันกับไฮโดรเจนเบอร์สาม สี่ลูกนะครับนะเป็นแกนเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราจะนับแค่ครั้งเดียวลูกนะแกนที่แทงระหว่างไฮโดรเจนเบอร์หนึ่ง สองลูกหมุนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลูกนะครับจะได้หน้าตาประมาณเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นสมมาตรของโมเลกุลลูกหมุนอีกครั้งหนึ่งนะจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นลูกนะครับเราเรียกแบบนี้ว่าการหมุนสองครั้งแล้วกลับมามีรูปร่างเหมือนเดิมว่า ซี สอง ลูกจึงมีแกน ซี สอง ทั้งสิ้นนะครับสามแกนลูกนะแทงระหว่างไฮโดรเจนเบอร์หนึ่ง สอง หนึ่ง สามแล้วก็หนึ่ง สี่ลูกนะครับโดยที่แกนที่แทงระหว่างไฮโดรเจนเบอร์หนึ่ง สองจะเป็นแกนเดียวกันกับนะแกนที่แทงระหว่างไฮโดรเจนเบอร์สาม สี่ลูก นะนอกจากนี้แล้วเรายังมีนะครับนะ ตอนที่สองลูกนะเราจะไปดูโมเลกุลของอีเทนและ conformation กันนะอีเทนและ conformation ซึ่งนะครับโมเลกุลของอีเทน นะครับซึ่งเป็น ซี สอง เอช หก ลูกนะเป็น ซี สอง เอช หก นะนิสิตก็ต้องต่อนะรูปร่างโมเลกุลของอีเทนเราจะไปดูอีเทนแบบที่เป็นนะครับ eclipse กันก่อนลูกก็คือนะครับไฮโดรเจนอยู่ตำแหน่งตรงกันเลยนะมองจากด้านหน้าจะพบว่านะไฮโดรเจนตำแหน่งนะหน้าหลังตรงกันลูกนะครับซึ่งอีเทนนะครับก็มีสมมาตรเหมือนกันลูกนะครับนะมีระนาบสมมาตรอยู่ทั้งสิ้นนะครับนะสามอันจากด้านนี้ลูกนะครับเป็นระนาบสมมาตรที่แบ่งโมเลกุลออกเป็นซ้ายขวานะครับสมมาตรกันจนมองเหมือนภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันลูกนะแบ่งนะครับบนไฮโดรเจนตำแหน่งที่หนึ่งกับตัวที่สองลูกไฮโดรเจนหนึ่ง สองแน่นอนก็ต้องมีระนาบสมมาตรที่แบ่งนะครับตัดโดนไฮโดรเจนสาม สี่ลูกนะสาม สี่แล้วก็ตัดโดนไฮโดรเจนนะครับห้า หกลูกนะจะมีระนาบสมมาตรที่ตัดโดนนะครับนะไฮโดรเจนตัวที่ห้าและหกนะรวมทั้งสิ้นสามระนาบลูกนะครับหนึ่ง สอง และ สามนอกจากนี้แล้วยังมีระนาบสมมาตรอีกอันนึงนะครับแบ่งซ้ายขวาของโมเลกุลได้ด้วยลูกนะครับแบ่งซ้ายขวาของโมเลกุลได้ด้วยซึ่งจะเป็นระนาบสมมาตรที่สี่ลูกนะจึงมีทั้งหมดนะครับสี่ระนาบสมมาตรนะแกนหมุนสมมาตรมีไหมแกนหมุนสมมาตรมีเหมือนกันลูกแกนหมุนสมมาตรจะเป็นนะครับแกน ซี สาม ลูก ซี สาม ก็คือหมุนไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศาลูกไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งจะย้ายไปอยู่ด้านขวาเช่นเดียวกันกับนะตอนของนะมีเทนเลยย้ายมาแล้วนะครับหมุนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบองศาไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งจะย้ายไปอยู่ด้านซ้ายลูกนะครับหมุนอีกครั้งหนึ่งไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งจะกลับไปอยู่ที่เดิม หมุนสามรอบนะตำแหน่งไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งกลับไปอยู่ที่เดิมเราเรียกแบบนี้ว่าแกน ซี สาม ลูกนะแกน ซี สาม นอกจากจะมี ซี สาม แล้วยังมีแกน ซี สอง ด้วยนะครับแกน ซี สอง คือหมุนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแกน ซี สอง จะเป็นนะครับอยู่แบบนี้ลูกนะแกน ซี สอง ก็คือหมุนรอบแกนลูกนะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลูกนะไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งจะย้ายไปอยู่ด้านจากซ้ายจะย้ายไปอยู่ด้านขวาลูกนะหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลูกนะครับนะหมุนอีกครั้งหนึ่งไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งจะนะกลับไปที่ตำแหน่งจุดเริ่มต้นการหมุนสองครั้งแบบนี้เราเรียกว่าแกน ซี สอง ลูกนะครับซึ่งแลกที่ระหว่างไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองแน่นอนก็จะมีแกน ซี สอง ที่แลกที่ระหว่างไฮโดรเจนเบอร์สามกับเบอร์สี่ลูกนะมีแลกที่ระหว่างไฮโดรเจนเบอร์สามกับเบอร์สี่แล้วก็มีแกน ซี สอง ที่แลกที่ระหว่างไฮโดรเจนเบอร์ห้ากับเบอร์หกลูกรวมมีแกน ซี สอง ทั้งสิ้นสามแกนลูกนะครับแต่ถ้านิสิตหมุนไปนะครับหมุนพันธะเดี่ยวรอบคาร์บอนสองตัวลูกไปหกสิบองศาลูกนะ dihedral angle ลูกนิสิตจะได้ภาพที่เป็น staggered ลูกหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ลูก staggered นะครับซึ่ง นะครับก็จะมีสมมาตรของมันนะที่แตกต่างจากนะโครงสร้าง eclipse ลูกนะภาพนี้ลูก staggered ไฮโดรเจนสองตัวที่อยู่ใกล้กันจะห่างกันมากกว่านะครับโครงสร้างแบบ eclipse ลูกซึ่งไม่เสถียรนะครับ staggered มีอะไรบ้างที่เป็นนะครับสมมาตรของมันมีแน่ๆล่ะนะระนาบสมมาตรลูกนะสามารถผ่าโมเลกุลออกเป็นนะซ้ายขวาสองส่วนที่หน้าตาเหมือนภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันลูกนะมีระนาบสมมาตรที่หนึ่งนะครับนะผ่าโดนไฮโดรเจนเบอร์หนึ่ง สองก็ต้องมีระนาบสมมาตรที่ผ่าโดนไฮโดรเจนเบอร์สาม สี่แล้วก็มีระนาบสมมาตรที่ผ่าไฮโดรเจนนะครับเบอร์ห้า หกลูกรวมทั้งสิ้นนะครับสามระนาบสมมาตรลูกนะสามระนาบสมมาตรนะครับมีระนาบสมมาตรตรงกลางโมเลกุลไหมนะครับที่ผ่าแบ่งโมเลกุลออกเป็นซ้ายขวาแล้วเหมือนภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันอันนี้ไม่มีลูกนะครับถ้าเป็นแบบ staggered จะไม่มี นะครับถ้านะนอกจากที่จะเป็น ระนาบสมมาตรแล้วไปดูแกนหมุนสมมาตรกันมีแกนหมุนสมมาตรอะไรบ้างนะครับแกนหมุนสมมาตรจะเป็น แกน ซี สาม นะครับแกน ซี สาม หมุนไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศาจริงไหมไปดูกันนะครับหมุนไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศาหน้าตาจะเหมือนเดิมจริง นะครับย้ายมาแล้วหมุนไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับก็จะย้ายตำแหน่งไปหมุนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบองศาจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมเราเรียกแบบนี้ว่าการหมุนนะ ซี สาม ลูกนะมีแกน ซี สาม อยู่นอกจากนี้ยังมี ซี สอง ด้วยนะครับคล้ายๆกับโมเลกุลของ Eclipse เลยนะครับจะมี ซี สอง อยู่ด้วยนะครับหมุนนะครับรอบนี้จะหมุนจากแกนที่นะแทงจากด้านบนลงสู่ด้านล่างลูกนะครับหมุนไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเดี๋ยวครูทำไงดีนะอย่างนี้ปุ๊บนะหมุนไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศาลูกจะได้ภาพหน้าตาเหมือนเดิมทุกประการลูกนะครับนะเป็นแกน ซี สอง ลูกนะครับแกน ซี สอง ที่แทงระหว่างนะครับการหมุนเพื่อแลกที่ระหว่างไฮโดรเจนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองสามารถแทงนะครับแกน ซี สอง ที่แลกที่ระหว่างไฮโดรเจนเบอร์สามกับสี่แล้วก็แลกที่ระหว่างเบอร์ห้ากับหกได้เช่นกันจึงมีแกน ซี สอง รวมทั้งสิ้นถึง นะครับสามแกนลูกนะสามแกน ครับมองจากด้านบนมาเลยดูยากนิดหนึ่งเพราะนิ้วครูจะนะบังอยู่ลูก นะครับนะหมุนไปนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับได้ภาพเดิม นอกจากนี้แล้วนะครับโมเลกุลที่เป็นแบบ staggered จะมีจุดสมมาตรโดยจุดสมมาตรคือจุดอยู่ตรงกลางของโมเลกุลที่นะลากไปยังฝั่งตรงข้ามหรือไฮโดรเจนตัวที่หนึ่งนะครับผ่านจุดสมมาตรไปยังฝั่งตรงข้ามระยะทางเท่ากันจะเจอไฮโดรเจนตัวที่สองนะครับนะไฮโดรเจนตัวที่สามผ่านจุดสมมาตรไปยังฝั่งตรงข้ามจะเจอไฮโดรเจนตัวที่สี่และนะไฮโดรเจนตัวที่ห้าผ่านจุดสมมาตรไปยังฝั่งตรงข้ามที่ระยะทางเท่ากันจะเจอไฮโดรเจนตัวที่หกคาร์บอนผ่านจุดสมมาตรจะเจอคาร์บอนลูกอย่างนี้จึงมีนะจุดสมมาตรด้วย นะครับจากนั้นเราจะย้ายไปตอนที่สามซึ่งเป็นโมเลกุลนะของ อีทีนลูกซึ่งเป็นพันธะคู่ลูกนะครับตอนที่สามโมเลกุล อีทีนจะเป็นพันธะคู่ โครงสร้างของ อี ที ลูกพอเป็นพันธะคู่ปุ๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นของพันธะคู่คือนะครับนิสิตจะนะต้องต่อเป็นแขนอ่อนๆยาวๆแบบนี้สองอันลูกเป็นพันธะคู่จะไม่สามารถนะหมุนไปรอบพันธะนะระหว่างคาร์บอนคาร์บอนได้ไม่เหมือนตอนพันธะเดี่ยวลูกนะที่มันสามารถบิดไปบิดมาระหว่างนะครับนะรอบพันธะเดี่ยวของคาร์บอนคาร์บอนได้นะครับไปดูว่ามีสมมาตรอะไรของโมเลกุลบ้างอันดับแรกมีระนาบสมมาตรลูกนะครับมีอยู่ทั้งหมดสามระนาบสมมาตรระนาบที่หนึ่งนะแบ่งซ้ายขวาแน่นอนลูกนะโมเลกุลเหมือนกันแบ่งบนล่างลูกนะครับได้แน่นอนลูกนะโมเลกุลเหมือนกันยังมีอีกระนาบสมมาตรหนึ่งที่ผ่าบรรจุทุกอะตอมเข้าด้วยกันลูกนะมองจากด้านข้างน่าจะเห็นง่ายกว่าลูกนะครับนะสามารถแบ่งนะครับโมเลกุลเป็นซ้ายขวาที่หน้าตานะเหมือนภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันเป็นระนาบสมมาตรมีทั้งหมดสามระนาบลูกนะ แบ่งซ้ายขวา แบ่งบนล่าง แล้วก็แบ่งทุกอะตอมลูกนะในแนว ระนาบของโมเลกุลเลยนะสามระนาบสมมาตรลูกนะนอกจากนี้แล้วยังมีศูนย์สมมาตรด้วยนะครับไฮโดรเจนผ่านจุดสมมาตรตรงกลางไปยังฝั่งตรงข้ามจะเจอไฮโดรเจนนะไฮโดรเจนผ่านจุดสมมาตรไปยังฝั่งตรงข้ามจะเจอไฮโดรเจนและยังมีแกน ซี สอง อีกสามแกนลูกมีแกน ซี สอง อีกสามแกนนะแกนที่หนึ่งลูกนะครับนะหมุนนะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลูกนะครับนะแกน ซี สอง นะครับหนูก็จะได้นะแกน ซี สอง อันที่หนึ่งแกน ซี สอง อันที่สองแลกที่ระหว่างไฮโดรเจนตัวบนกับไฮโดรเจนตัวล่างลูกสามารถนะหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาลูกนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีนะแกน ซี สอง อีกอันนึงคือแลกที่ ซ้ายขวาได้อีกลูกนะครับแกน ซี สอง นะแทงจากด้านบนลงสู่ด้านล่างลูกนะจะนะแลกที่ระหว่างไฮโดรเจนนะครับซ้ายกับไฮโดรเจนขวาลูกรวมทั้งสิ้นสาม ซี สอง ลูกนะครับหนึ่ง สอง แล้วก็จากบนลงล่างลูกนะทิ่มทะลุลงไปเลยสามนะมีทั้งหมดสาม ซี สอง ลูก นะครับจากนั้นนิสิตต้องเปลี่ยนหนึ่งไฮโดรเจนให้กลายเป็นคลอรีนและดูซิว่าสมมาตรของมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะซึ่งครูจะไม่ทำนะครับให้นิสิตลองทำเองเปลี่ยนไฮโดรเจนตัวหนึ่งเป็นคลอรีนสีแดงลูกนะดูซิว่าระดับสมมาตรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเป็นคลอรีนสองอะตอมนะครับแบบที่อยู่ใกล้กันที่เราเรียกว่าซิสดูซิว่าระดับสมมาตรเปลี่ยนไปเช่นไรเป็นแบบที่คลอรีนอยู่นะตรงกันข้ามกันที่เป็นแบบทรานส์ดูซิว่าระดับสมมาตรเปลี่ยนไปแค่ไหนและสุดท้ายเป็นคลอรีนสองอะตอมที่อยู่บนคาร์บอนเดียวกันลูกนะว่า นะสมมาตรแตกต่างไปจากเดิมเช่นไรลูก นะจากนั้นเราจะย้ายไปตอนที่สี่ลูกนะครับตอนที่สี่ซึ่งเป็นนะครับการ ต่อวงแหวนคาร์บอนลูกซึ่งนิสิตจะต้องต่อนะวงแหวนคาร์บอน ให้เป็นวงลูกนะต่อให้เป็นวงลูกเป็นวงแหวนคาร์บอนต่อจนนะครับได้เป็นวง นะซึ่งวงแหวนคาร์บอนนิสิตที่จะต้องต่อนะครับให้มันเป็นนะครับสายยาวก่อนแล้วจากนั้นนิสิตขดให้มันกลายเป็นนะโครงสร้างแบบวงลูก นะครับซึ่งนิสิตจะต้องจำลองการต่อโครงสร้างแบบ ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า นะครับและสุดท้ายเป็นแบบ ซี หก ลูกนะครับนะซึ่งครูจะข้ามแบบ ซี สาม ซี สี่ และ ซี ห้า นะครับนิสิตลองต่อดูแล้วดูระนาบสมมาตรดูจุดสมมาตรซิว่ามีไหมนะครับแล้วมุมพันธะเป็นอย่างไรมันเบียดกันต่อยากลูกนะครับนะแต่ครูจะข้ามไปตอนที่ห้าเลยนะครับซึ่งเป็นการต่อนะครับโครงสร้างของ C หก ตัวลูกเป็นวงแหวนของหกคาร์บอนลูกนะครับ ซึ่งเป็นไซโคลเฮกเซนนะและ conformation ลูกนะไซโคลเฮกเซนและ conformation นะวงแหวนหก คาร์บอนนะครับจะมีโครงสร้างได้สองแบบลูกแบบนะครับ chair นะมองเป็นเก้าอี้ลูกเป็นแบบ chair กับแบบที่เป็น boat ลูกนะครับเป็นแบบ boat ซึ่งอันนี้จะดูยากด้วยโมเดลตอนนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูนะครับรูปแบบการวาดภาพนะที่เป็น chair เป็น boat conformation กันดูซิว่าดูออกไหมว่าจากภาพที่นิสิตเห็นอยู่อันนี้เป็นนะเป็น chair กับเป็น boat ลูกดูออกไหมเอ่ยนะครับภาพ บนนะครับเป็นรูปเก้าอี้ลูกภาพล่างจะเป็นแบบเรือนะถ้าดูไม่ออกครูก็เลยวาดภาพซ้อนทับลงไปให้ลูกนะครับนะมองเห็นเป็นนะสี่อะตอมเป็นตำแหน่งที่นั่งนะครับนะตรงนี้เป็นด้านขวาเป็นยกสูงขึ้นเป็นที่พักศีรษะและด้านซ้ายต่ำลงเป็นที่วางขานะเป็นที่วางขาอันนี้เป็นแบบ chair conformation นะครับส่วนนะด้านล่างจะเป็นแบบ boat conformation ลูกสี่ตำแหน่งเป็นนะครับเรือมียกหัวท้ายนะสูงขึ้นลูกนะเป็นหัวเรือ นะหลังจากนิสิตต่อแบบ วงคาร์บอนนะครับได้หกอะตอมเป็นไซโคลเฮกเซนแล้วนะจะพบว่านะมันสามารถบิดเปลี่ยนไปมาระหว่างนะครับหกคาร์บอนที่เป็นเก้าอี้นะครับเป็นเก้าอี้และเป็นเรือได้โดยที่ไม่ต้องแกะโมเดลเลยนะครับเราเรียกว่าการหมุนรอบพันธะเดี่ยวแต่แบบ boat จะไม่เสถียรเนื่องจากไฮโดรเจน flagpole ตรงนี้นะเหมือนกับหัวธงบนหัวเสาเรือลูกนะเป็นธงบนหัวเสาเรือนะครับจะอยู่ใกล้กันมากๆจะเบียดกันมากๆลูกนะจะนะตีกันเลยเพราะฉะนั้นจะได้โครงสร้างที่ไม่เสถียรเท่าแบบที่เป็น chair conformation ลูกนะไฮโดรเจนจะอยู่ห่างกันมากกว่าลูก นะส่วนตอนที่หกลูกนะครับ chiral คาร์บอนคือการที่คาร์บอนมีนะครับสี่อะตอมที่ไม่เหมือนกันเลยสี่แขนที่ไม่ซ้ำกันลูกนะครับเราเรียกว่า chiral โมเลกุลนะครับ นะเป็นภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันแต่ไม่ใช่สารตัวเดียวกันนะมองผ่านๆแล้วสองโมเดลนี้เหมือนจะเป็นภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันม่วงสะท้อนกระจกเจอม่วงแดงสะท้อนกระจกเจอแดงฟ้าสะท้อนกระจกเจอฟ้าและเหลืองสะท้อนกระจกไกลๆไปเจอเหลืองนะเหมือนจะเป็นภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันแต่ไม่ใช่สารตัวเดียวกันเพราะถ้านิสิตลองพยายามทำให้มันเป็นโมเลกุลเดียวกันมันจะไม่เหมือนลูกม่วงกับม่วงตรงแดงกับแดงแต่จะพบว่าเหลืองกับฟ้าสลับที่กันอยู่ถ้านิสิตสลับที่เหลืองกับฟ้าบ้างก็ยังพบว่าแดงกับม่วงก็ยังนะไม่ตรงลูกสลับที่กันอยู่ไม่ว่านิสิตจะทำอย่างไรนะครับนะมันจะไม่มีทางทำให้สองโมเลกุลนี้เหมือนกันนะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกประการลูกรอบนี้กูให้แดงกับฟ้าตรงลูกม่วงกับเหลืองก็ยังสลับที่กันอยู่จึงทำให้สารสองตัวนี้เป็น enantiomer กันนะเมื่อนิสิตหา configuration คนหนึ่งเป็น R อีกคนจะเป็น S คำเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเป็นฝาแฝดกันนั่นเองหน้าตาเหมือนกันทุกประการยืนหันหน้าเข้าหากันคล้ายๆกับเป็นภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันแต่ไม่ใช่สารตัวเดียวกันถ้านางสาว A ทำผิดนางสาว B ซึ่งเป็นฝาแฝดไม่ต้องเข้าคุกแทนลูกนะถือเป็นสารคนละตัวลูกนะครับซึ่งเป็นนะครับตอนที่เจ็ดด้วยไครัลคาร์บอนที่มีแบบอะตอมเดียวลูกนะเป็นแบบอะตอมเดียวนะนิสิตต่อโมเดลแล้วลองนับ configuration ดูจะพบว่านะครับแบบที่มีหนึ่งไครัลคาร์บอนที่แปลว่าคาร์บอนมีสี่แขนที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับดูซิว่ามี configuration เป็นอย่างไรส่วนตอนที่แปดลูกนะครับนะเป็นนะไครัลคาร์บอนสองอะตอมลูกนะครับรอบนี้นะนิสิตต่อโมเดลจะได้นะครับโครงสร้างสารที่มีนะไครัลคาร์บอนถึงสองอะตอมลูกนะครับนะจากมองโมเดลแล้วจะพบว่าสองโมเลกุลนี้มองเหมือนเป็นภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันอีกเช่นเดิมลูกนะครับนะฟ้าแดงอยู่ใกล้กระจกสะท้อนเจอฟ้าแดงเหลืองสะท้อนกระจกเจอเหลืองนะแดงฟ้าสะท้อนกระจกเจอแดงฟ้าเหมือนเป็นภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันแต่ก็ไม่ใช่สารตัวเดียวกันอีกเช่นเคยหรือไม่ว่านิสิตจะทำอย่างไรให้เหลืองกับเหลืองตรงกันจะพบว่าแดงกับฟ้าจะยังสลับที่กันอยู่ลูกแบบนี้ถือเป็นนะครับใน enantiomer ลูกนะครับแต่ปรากฏว่าถ้าข้ามคู่ enan นะครับนั่นเราถือเป็น diastereomer ก็คือไม่ใช่ภาพสะท้อนในกระจกของกันและกันและซ้อนทับกันไม่ได้ด้วยเราเรียกว่า diastereomer นะครับนะสุดท้ายนะครับตอนที่เก้าลูกนะนิสิตต้องทำก็คือนะเขียนโครงสร้างแบบ Fischer Newman แล้วก็ Sawhorse ลูกนะครับโครงสร้างแบบ Fischer คือการมองแบบที่เป็น นะรูปตัวบวกลูกนะครับนะมองโครงสร้างทรงสี่หน้าให้กลายเป็นนะครับเครื่องหมายบวกลูกนะมองจาก top view จะพบว่าแดงกับเหลืองลูกนะครับยื่นออกมาจากระนาบกระดาษส่วนฟ้ากับม่วงยุบลงไปจากระนาบกระดาษครูขยับด้านข้างให้ดูลูกแดงกับเหลืองจะสูงกว่าระนาบของอะตอมคาร์บอนสีดำที่อยู่ตรงกลางลูกส่วนม่วงกับฟ้าจะอยู่ลึกลงไปจากระนาบอะตอมคาร์บอนสีดำลูกเราถือว่าให้แนวนอนลูกเป็นยื่นออกมาจากระนาบกระดาษมองจาก top view จะเป็นตัวบวกนะถ้าเป็น Newman projection นะครับน่าจะเป็นการมองนะครับผ่านนะครับสองคาร์บอนลูกจาก top view เหมือนกันนะครับแบบนี้เราเรียกว่า Newman projection นะเป็นการมองทะลุระหว่างคาร์บอนตัวหน้าไปยังคาร์บอนตัวหลังหมุนหกสิบองศาจะได้โครงสร้างที่เรียกว่านะครับ staggered หมุนอีกทีนึงหกสิบองศาจะได้โครงสร้างที่เรียกว่า eclipse ลูกนะครับนะแบบนี้เราเรียกว่า Newman projection มองจาก top view ผ่านคาร์บอนทั้งสองลูกนะครับสุดท้ายเป็นโครงสร้างแบบ sawhorse ทำไมถึงเรียกว่า sawhorse นะครับหน้าตาของมันคล้ายกับม้ามากลูกจะเป็นการมองจากด้านข้างลูกนะเหมือนกับเป็นหัวม้ากับหางม้านะส่วนด้านล่าง สี่ อันที่ครูจับอยู่แดงฟ้าเป็นขาม้าลูกนะครับก็นะจะเป็นนะตอนสุดท้ายที่นิสิตจะต้องลองต่อโมเดลดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนะอาจารย์ประจำกลุ่มจะคอยนะช่วยตอบคำถามนะครับนะขอให้นะนิสิตนะครับ เริ่มการทดลองได้เลยครับ